คือมาตรการนี้ยังไม่ได้มีผลบังคับใช้นะคะ เพราะว่ายังต้องรอข้อสรุปอย่างชัดเจนออกมาอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับชาวบ้านเขาเข้าใจว่าพอครม.เคาะมาแล้วมันน่าจะเป็นไปตามนั้น นั่นก็ทำให้ชาวบ้านที่ตำบลห้วยนางอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเขาโชว์บิลเรียกเก็บค่าไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รอบปลายเดือนสิงหาคมถึงกันยายนค่ะ ปรากฏว่าค่าไฟฟ้าเนี่ยแพงจากเดิมนะคะ เดิมเนี่ยจ่ายเดือนละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ปรากฏว่าเดือนนี้ถูกเรียกเก็บเพิ่มเป็น สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อย บาท ค่าไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นครัวเรือนหนึ่งประมาณ สองร้อย บาท ชาวบ้านที่ใช้ไฟฟ้าก็บอกว่ามาตรการที่ประกาศรัฐบาลประกาศจะปรับลดค่าไฟเหลือ สามบาท เก้าสิบเก้า สตางค์ ช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชน ดูเหมือนรัฐบาลยังไม่ได้ช่วยเหลือค่ะ เพราะว่าชาวบ้านยังต้องจ่ายไฟแพงอยู่ แล้วก็สูงกว่าเดิมด้วย เพราะว่าอัตราเรียกเก็บเนี่ยมันอยู่ที่หน่วยละ ห้าบาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์ ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใด ส่วนร้านขายอาหารเช้าในเขตเทศบาลนครตรัง เจ้าของร้านก็บอกว่าทางร้านได้รับบิลเรียกเก็บค่าไฟฟ้ารอบปลายเดือนสิงหาคมถึงกันยายนแล้วเหมือนกัน ก็อยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ ก็เลยเอาไปเปรียบเทียบกับค่าไฟรอบเดือนที่แล้ว ปรากฏว่ามันก็ลดลงประมาณพันหนึ่งค่ะ นางอารีวงศ์วิวัฒน์เจ้าของบ้านเจ้าของร้านเขาบอกว่าค่าไฟที่ลดลงไม่ได้เกิดจากมาตรการลดค่าไฟของรัฐบาล แต่ทางร้านเนี่ยช่วยกันประหยัดไฟฟ้า เพราะว่า
สองหมื่นสองหมื่นนิด
ก็ยังถูกเรียกเก็บค่าไฟอยู่ที่หน่วยละ
ธรรมดาก็
ห้าบาท เก้าสิบเอ็ดสตางค์เหมือนเดิมค่ะ
ลดลงมาประมาณพันกว่าบาท มันลดลงมาแล้วนิดนึงแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะที่เราประหยัดไฟอยู่ก่อนหน้านี้หรือเปล่า แต่ถ้าสมมติว่ารัฐบาลจะลดให้คือก็ดีได้ลดต้นทุนที่ร้านนะคะเพราะว่าใช้ ค่าใช้จ่ายมันสูงกับร้านร้านร้านขายน้ำชาร้านติ่มซำอะไรพวกนี้ค่ะก็ต้องใช้ตู้แช่เยอะใช่ต้องรอดูเพราะว่าเรา เอาออกเสียหลายตัว ว่าเออประหยัดประหยัดค่าไฟเพราะว่าค่าไฟมันสูงมากอะ ค่ะตกวันหนึ่งเกือบพัน
คือทางกกพ.เขาก็บอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเคาะลดค่าไฟชัดเจน หน่วยนึงไม่เกิน สี่ บาทแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่าไฟของใครเก็บแพงไปแล้วก็จะไปลดในรอบบิลถัดไปนะคะ แต่ว่าทางร้านเนี่ยเขาก็บอกว่าคือเรื่องของค่าไฟถึงจะจะประหยัดพยายามประหยัดไปแล้วเนี่ยก็ยังต้องพูดถึงนโยบายเงินดิจิทัลหมื่นบาทด้วยบอกว่าอยากจะให้รัฐ ผ่อนปรนในเรื่องของกรอบการใช้เงินเพราะถ้าเกิดกำหนดแค่ระยะ สี่ กิโลเมตรในการใช้เงินเนี่ยก็คงไม่มีใครออกมาใช้จ่ายค่ะ อยากจะให้ไม่จำกัดพื้นที่รัศมีการใช้จะได้สะดวก เงินมันก็จะได้หมุนอย่างเต็มที่ ประชาชนรอบนอกต่างอำเภอเขาก็มาใช้บริการในร้านได้ด้วยเหมือนกันค่ะ